สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะ
ค่ะอะไรนะ
ครับ พี่ในนี้มีใครเป็นความดันสูงไหม
ความดันสูงเห
หนู
พี่เหรอ
รอ พี่อายุแค่นี้ยังไม่มีภาวะเสี่ยงหรอกค่ะ
พี่ทีม
จริงเหรอมันสูงเหรอ
ที่เขา
วิสซี
มีความหวย
แล้วก็ไทเลนอล
เชื่ออีก ดีนะ
อ่ะงั้นพี่วัดชั่งน้ำหนักยังคะ
ช่างแล้ว
ชั่งแล้วโอเคงั้นวัดความดัน
มือซ้าย
ความดันหนูสูงจริงนะเนี่ย
16
โอ้ยแต่เวลาวันนี้เจ็บอ่ะ
ยื่นมาถึงสุดแขนเลยค่ะ
เจ็บเหรอ
มันแน่น มันไม่ติดอ่ะ หนูกดให้มันแน่น เจ็บอ่ะมันรัดแน่น เนี่ยรัดแล้ว
กรับกรับกรับ
<laughs> จักรจี
ดูกหัก
อ้า อ๋อ
แน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรอ่ะอ้า โอ้ วิว
มีเจ็บคอมีอะไรไหมคะ ต้น
ไม่มากครับมีเสลดนิดหน่อย
อ๋อปล่อยเถอะ
นิดหน่อยอ่ะ งั้นเอายาอมไปอมด้วยเนาะ
ปล่อยฉัน ไป
อ่า
ปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไป
ไม่ไทนอลกินเมื่อไหร่ก็ได้
ได้ทุก4 ชั่วโมงนะคะ
กินครั้งละ2 เม็ด
ใช่
ทำไมมันรัดแค่คือเขาคะ
ต้องอยู่นิ่งๆถ้าขยับตัวแล้วมันจะวัดไม่ได้
หนูต้องอยู่นิ่งๆไงคะ พอร้องเสียงดังมันก็จะยิ่งไม่ใช่
มือชา
วันนี้นัตตี้เป็นไรคะ เจ็บคอ
โอ้ยมือชา
เขาบีบใหม่อ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า
เจ็บแม็กมากค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันทำไมวัดไม่ได้ มันแขนมันลึกไปไหม
อ่า
โอ้
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
มือหนูชาคุณหมอหาช่วยหนูด้วย
ได้นะไม่ได้เหรอคะอาจารย์
มันวัดไปเรื่อยๆโอเคเอาแค่เข้าศอกตรงนี้โอเคนั่งเข้าไปชิดๆ
เนี่ย เจ็บ to the max
เขาไม่ให้พูดเวลาวัดความดันห้ามพูด
ห้ามพูด
ทำไมคะ
แต่จริงๆไม่เกี่ยว
เดี๋ยวมันขยับเครื่องมันจะวัดไม่ได้
แต่หนู ขยับตัวไงคะ เอายา มีเจ็บคอมีอะไรไหมคะ
นิดหน่อย
นี่หน่อยเอายาอมแก้เจ็บคอไปอมเนาะ
นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค วิตามินซี1 เม็ดหลังอาหารเช้าเย็นนะคะ
โอเค
หลังอาหาร
ความดันนิดเดียวแต่ไปขยับขยับมันเลยวัดไม่ได้
ใช่ เช้าเย็น
กลางวันไม่ต้อง
ไม่ต้อง2 เวลาก็พอ
โอเค
ค่ะก็เย็นนี้ทานได้เลยแล้วก็ไทลินอลเนี่ยไม่ใช่ต่ำๆแต่ทานเลยนะคะ2 เม็ดได้ทุก4 ถึง 6 ชั่วโมงแล้วก็อมเจ็บคอนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ล่ะ
หนูจะแช่งเครื่องนี้ค่อยโย ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไปห้องไว้ก่อน
พี่ต้องไปห้องแดนหนูแกล้งพี่กินห้องแดนห้องแดน
ห้องแดนแต่ห้องนี้ห้องไว้
อ๋อห้องนี้ห้องวอยห้องนี้ห้องแดนค่ะ
ผิดห้อง
นัตตี้นัตตี้นัตตี้เด็กหญิงอะไร
ความกับ
นางสาวอะไร
นางสาวณชพัฒน์ค่ะชื่อสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นัชพัน
เนี่ยค่ะ
โอเค
งดงามค่ะ เจ็บมาก
พบคุณหมอ
ค่ะคุณหมอคะหนูหกล้มในห้องน้ำค่ะคุณหมอ
เออ
ก้นกบหนูลงไปเต็มๆปึ๊กหนูรู้สึกหนูทำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะหนูเจ็บมากเลยคุณหมอมันรู้สึกเป็นเมื่อวานค่ะสดๆร้อนๆมาก
เป็นเมื่อไหร่ เอาเมื่อวานเดี๋ยวโทษนะเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
มันเจ็บตรงนี้ค่ะคุณหมอเจ็บซีดซาดมากค่ะคุณหมอ
โทษนะ กดอย่างนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ตรงนี้
คุณหมอคะไม่เจ็บค่ะ
เจ็บตรงไหน
<laughs>
โทษนะเจ็บตรงนี้
ไม่รู้มันเจ็บเวลาแบบนั่งเวลาแบบหนูก็
นั่งแล้วเจ็บนะครับ
เลยแบบไม่รู้ว่ามันเจ็บตรงไหนกันแน่เวลาแบบลุกขึ้นอะไรเงี้ยเวลาจะลุกเนี่ยมันเจ็บตรงช่วงเนี้ยค่ะ
อ๋อ มันนั่งกระแทกลงไปเลยใช่ไหมข้างขวานี่
เอ้ยตรงนี้แหละ ค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อข้างซ้ายไม่เจ็บ
ข้างซ้ายไม่เจ็บค่ะไม่รู้สึก
เจ็บข้างขวานี่
คุณหมอ
พอดีจุดเลย
ตรงนี้ค่ะคุณหมอคะเจ็บแรงค่ะเจ็บแรงค่ะ
โอเค แต่ยังพอนั่งได้
ก็ยังพอนั่งได้ค่ะแต่ทำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะเจ็บซีดซาดมากค่ะ
กดล้มเสร็จแล้วทำไงอ่ะ
ค่ะล้มเสร็จแล้วก็ร้องอะค่ะ <laughs> ก็ร้อง มันเจ็บ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวกินยาแก้ปวด มันคงช้ำตรงนั้นนะ ทานยาทุกสัก5วัน
รู้สึกได้ยินเสียงกึบ รู้สึกแย่มากค่ะ
แล้วของเก่ายายังพ่นอยู่ไหม
พ่นค่ะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
น้ำมูกอะไรพวกอะไรไม่ค่อยมีเลยนะ
แย่หายไปเลย ใช่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ก็ยังพ่นอยู่ ความดันหนูปกติไหมคะ
ปกติครับ
ทำไมปกติ
อ๋อก็ยังเด็กอยู่ความดันก็ปกติได้
แล้วความดันผิดปกตินี้มันเป็นอะไรเป็นยังไงอะคะ
ก็ ถ้าเป็นความดันสูงอะไรเงี้ยก็จะผิดปกติ
ถ้าความดันต่ำอะคะ
ความดันต่ำก็เป็นลมสิ
ขอบคุณค่ะ
ความดันต่ำมันไม่เป็นไรแต่ถ้าความดันต่ำส่วนใหญ่จะเป็นชั่วคราวคนเป็นลมเป็นอะไรเงี้ย
คำตอบชัดเจน
นะความดันต่ำนี่ไม่มีถ้าเราไม่เป็นลมไม่เป็นไรความดันเราก็ปกติ นะ
โอเคค่ะ
ถ้าผิดปกติก็เป็นลมไปเลย
ขอบคุณค่ะ ชัดเจนมากค่ะ
เดี๋ยวมาดูจมูกนิดนึงว่า จะพ่นยาต่อยัง
หนูทำบานๆนะคะ
ไม่เป็นไร อ้าปาก
โอ้หนูเกลียด ไอตัวนี้มากเลยค่ะ
นะกว้าง ตัวนี้เป็นไม้ไอติมนะ
หนูรู้ค่ะหนูไม่ชอบ
โอเคก็ถ้าดีแล้วจะลองพ่นดู แค่วันละครั้งก็ได้
อื
นะ
ม
ก่อนนอนแต่ถ้าคิดว่ายังไม่ดีจะพ่น2
ค่ะ
ครั้งไปอีกสักระยะก็ได้ นะ
ค่ะ
เพราะคือในนี้อากาศมันเย็นน่ะถ้าเราแพ้อากาศเย็นเราก็พ่นยาไว้ก่อน
อันนี้ใช้ได้หรือเปล่าคะ
ได้เอ่ย
แคนดี้
ได้ครับได้ครับ
มันคืออะไร
ล้างมือ
โอ้ โอ้เย่
จะเอายานวดอะไรไปด้วยไหม
ไม่กล้าให้ใครมานวดให้หนูค่ะแต่เดี๋ยวหนูนวดเองก็ได้ค่ะเอาไปค่ะ
ไว้เผื่อนวดนิดหน่อยนะ
เจ็บมากค่ะ
ทานยาแก้อักเสบนี่นะ
ขอบคุณฮะ
ครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันค่ะลาก่อนค่ะ อะไรนะคะ
ยาปีป้า
อืม
ซีเบรก เวทเคาน์เตอร์เพน
เขาจะเป็น
เอาให้แล้วอาจารย์
เอาให้เลย
สติ๊กเกอร์ยาที่นโมซีรีเบรก นัตตี้ค่ะ เดี๋ยว
ขอบคุณฮะ
Counterpain นะนวดบริเวณที่ปวดเมื่อยนะคะเช้าเย็นนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็แก้ปวดแก้อักเสบนะ1 เม็ดหลังอาหาร เดี๋ยวหนูทานตอนนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วพี่จะเปลี่ยนให้เป็นเย็นเพราะกินวันละครั้งทานอาหารหลังอาหารทันทีนะคะเพราะมันระคายกระเพาะ
งั้นถ้าสมมติหนูทานพรุ่งนี้ได้หรือเปล่าคะ
อ๋อหนูอยากทานพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่อยากทาน
ถูกค่ะ
ก็ทานพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ตอนไหนอะคะ
ตอนเย็นค่ะ
ตอนเย็นได้
ทานวันนี้ก็หายเร็วขึ้นนะ
แต่ทานเร็วก็หายเร็วนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูทานก็ได้ค่ะ
โอเค
คุณหมอกดดันมากเลยอะ
<laughs>
ทานพรุ่งนี้วันนี้ก็ปวดอีกวันนึง
คุณหมออยากให้หายไวๆอะไรอย่างนี้
ใช่ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอหนูจะรีบไปทานค่ะ
ครับสวัสดีครับ